สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันอีกที่หนึ่งแล้วกันครับ วันนี้เรามากันไวหน่อยครับ นี่วันนี้เรามาไลฟ์สดกันอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง ของประเทศไทยครับ เราก็มานั่งฟังเพลงกันชิวๆครับกันวันนี้ เยอะเจ้า <laughs> หาเพลงฟังกันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าต้องรอคนมา ไม่รู้ว่าคนเขาจะมาดูกันเมื่อไหร่ ก็วันนี้ผม ผมก็จะมาเอามาเทียบกัน เป็นลำโพงงาน Diy ครับ นี่ ไอ้เขียวของผม กับ Marshall Emberton ตัวนี้ ก็จะมาเปิดเทียบกัน ในที่โล่งแจ้งครับ ก็ ก็โล่งแจ้งดีไหมล่ะ นี่ มีชาวบ้านมาตกปลาด้วย โอ้ สวัสดี มีคนมาสวัสดีแล้วครับ <laughs> นี่ครับ พอดีมากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผม เด็กแว้นครับ เอาเสื้อบังทะเบียนไว้หน่อย เดี๋ยวมีคนเอาทะเบียนไปจำนำ นี่ครับ ตอนนี้ครับ ฟังเพลงกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้เขียวนะ นี่ตู้เขียว เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันตัว Emberton ตัวนี้ จะให้ดูกันก่อน ให้ฟังเสียงกันคร่าวๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูต่อไป Emberton นะ นี่ Emberton ครับ สิบนิ้วยังไม่ได้เอามาลองเลย เดี๋ยวหลังหักครับ มามอไซค์ก็ได้แค่นี้แหละ มาได้แค่ตัวจิ๋วแค่นี้แหละ เป็นไงตัวจิ๋ว ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ วันนี้แค่มาลองเฉยๆ พอดี พกใส่มอเตอร์ไซค์มาได้ไง ก็เลยเอามาเปิดฟัง ตอนแรกว่าจะมาวิ่งขี้เกียจแล้ว ไม่ว่างไม่วิ่งมาแล้วครับ มาฟังเพลงกันดีกว่า เป็นไงล่ะ อันนี้เป็นเสียงของ Marshall อยู่นะ เดี๋ยวจะให้เป็นเป็นเสียงของงาน Diy นี่ อันนี้เป็นงาน Diy นี่ อันนี้ตัวนี้ เราไม่ต้องกลัวชาวบ้านด่าครับ เพราะว่ามีแต่นักตกปลา มีนักตกปลากับนักวิ่งครับ นี่วิวพอใช้ได้อยู่ เสียงดังได้อยู่ เจ บี แอล ไม่ได้เอามาครับ อพอดีมามอเตอร์ไซค์ก็เลยไม่ได้เอา เจ บี แอล มา นี่ครับ ฟังกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเพลงอีกเพลงหนึ่งแล้วกัน เพลง test เบส test เบส เบสมันจะได้หนักๆ มันจะมีอีกเพลงหนึ่งที่เอาไว้ test เบสนะครับ เพลงที่มันเป็นรูปตัวนี้ครับ รูปตู้ลำโพงนี่ เพลงนี้เบสจะหนักใช้ได้เลย เป็นไงหมู่บ้านสะเทือนดูมันบอก test เบสหมู่บ้านสะเทือน นี่ครับ ลำโพงแค่นี้หมู่บ้านจะสะเทือนหรือเปล่า <laughs> ที่จริงผมมี เจ บี แอล ตัวเล็กอยู่นะแต่ไม่ได้เอามาเป็น เจ บี แอล ที่มีไฟอ่ะ เจ บี แอล ตัวเล็กเดี๋ยวค่อยเอามาเทียบกันแล้วกันวันนี้เทียบกับไอ้ตัวนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้ฟังตู้เขียวกับ Marshall ไปก่อนครับให้คุณเลือกฟังกันเองเลยที่โล่งแจ้ง อันนี้ตู้เขียวอยู่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบสมาเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็น Marshall ให้ดู รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง รอเบสมาก่อน เป็นไงเบส โอ้โหยังกับหนังกลางแปลง ประดิษฐ์เจริญซาว ดูฟังเสียง อย่างกับหนังกลางแปลงเลยเป็นไง เดี๋ยวเราจะ เทียบกับตัว Marshall ครับนี่ Marshall อันนี้เป็นเสียงของ Marshall นะ Marshall ดังเงี้ย เป็นไง ผมว่า Marshall สู้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวให้ฟังตู้ใหญ่อีกรอบ ตู้เขียวอีกรอบ เป็นไง ตู้เขียวมันดังดีกว่าอยู่แล้วเพราะลำโพงมันเยอะกว่าลำโพงมันต้องสี่ดอก อันนี้ของแท้นะครับ Marshall เหมือนหนังกลางแปลงเลยไหมล่ะ หลายคนวิ่งไปวิ่งมาคงมาดูว่าผมมานั่งทำอะไรตรงนี้ จะให้ดูวิวนะครับ ลั่นแน่นอน เดี๋ยวถอยออกให้ดูโล่งๆ เป็นไงเสียง คุณภาพเสียง เป็นไงตึ๊บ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  ดูดูดอก ใช้ได้อยู่นะ อ๋อมือไปโดนมือไปโดนมือไปโดนเปลี่ยนเพลงเลยและเสียงไม่แตกอ่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนี่ Emberton นะ เนี่ย Marshall มันเปิดแล้วเสียงไม่แตกเวลาเปิดดังๆแล้วเบสมันลดลงด้วย เนี่ย Marshall อยู่นะ ฟังฟังไปก่อนแล้วกันเนาะ รอเบสมารอช่วงเบสมา ตู้มันนิดเดียวไงจะเบสจากไหน เสียงใช้ได้ไหม ดังประมาณนี้ Marshall เดี๋ยวให้เทียบกับอีกตู้หนึ่งนะ อีกตู้หนึ่ง ว้าเบสไม่มา นี่ตู้เขียว อะไรมันว่าอะไรเขาเมื่อกี้มีคนบอกว่าอะไรหน้า Marshall พี่อะไร ก้มหน้า Marshall เบสมันจะออกไม่รู้ดีเนี่ย Marshall มันก็อย่างนี้นะโอ้เก่าหมดแล้วโอ้ตายแล้วเปื้อนหมด นี่ครับ ตู้มันเล็กคุณจะเอาเบสมันจะขนาดไหนตู้มันนิดเดียวเองจะไปสู้อะไร จะไปสู้อะไรกับตู้ใหญ่หรอ ตู้ใหญ่ผมนี่ชาร์จแบตก็ได้เป็นไง นี่ มีวัดแบตบอกด้วยเป็นไง ชาร์จแบตก็ได้ ตู้นี้นี่ฝั่งนี้ก็มี Marshall ที่ไม่ติดนี่ ชาร์จมือถือก็ได้ เด็ดกว่าเด็ดกว่าเยอะ แถมสีเขียวด้วยลายพราง ประกอบเองครับพันกว่าบาทตู้เนี้ย แบตเตอรี่มันก็ห้าร้อยแล้ว แพงแบต โอเค พอแล้วนะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ test มาก test test มากเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เอาเพลงลิขสิทธิ์มันเยอะ อ่ะฟังเพลงนี้กันอีกเพลงหนึ่งกันจะได้เหมือนหนังกลางแปลงกันอีกรอบหนึ่ง ไอ้ตู้นี้มันดีอย่างนะ มันปรับเสียง เสียงได้ไง ถ้าเบสหนักเราก็ลดลง แหลม <laughs> แหลมแสบหู แสบหูดีไหมล่ะ ต้องแหลมลดลง ไม่งั้นหูแตก อัดก็ให้พังไป วักวักวัก จะพังเอาครับ เราฟังเพราะๆกันดีกว่า เดี๋ยวไปดู Marshall นะ Marshall ก็ตับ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 กันอยู่เหมือนกัน ตอนแรกว่าจะมาวิ่งครับ ไม่ได้วิ่งแล้วขี้เกียจแล้วครับ ตอนนี้ ไหนใครบอกใช้สิบนิ้วอะไรวะ เดี๋ยวอ่านใหม่ ทำสิบนิ้วร้อยแปดสิบอะไรวะ ใช้งบพันห้าเอง ยังเลย ผมยังไม่ได้ทำเลย ผมมีปัญหาเรื่องตู้แค่นั้นแหละ ที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ ตอนนี้ดอกผมมีแล้ว ดอกลำโพงผมมีแล้วแหละ ดอกสิบนิ้วอ่ะ แต่ว่ายังไม่มีตู้ เดี๋ยวหาเพลงอื่นฟังแล้วกัน ฟังขวัญใจคนขายแรงเพราะๆกันดีกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าเพลงลูกทุ่งเบสมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตู้มันเล็ก แล้วก็เป็นที่โล่ง ไม่รู้เขาจะด่ากันหรือเปล่า มีพวกตกปลาอยู่ พวกตกปลาผมก็ว่าเปิดเพลงดัง ไม่รู้ว่าปลาจะหนีไปหรือเปล่า แต่ก็คงไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น นี่ครับ มาฟังเพลงเบาๆกันหน่อย กับเพลงของคุณราชัน เดี๋ยวไงตู้ใหญ่วะ เดี๋ยวต้องประกอบแล้วครับ ตู้สิบนิ้ว เมื่อวานผมมาลองตู้ไอ้หกนิ้ว ที่เป็นรุ่นสองดอกอะ เอามาลองกับ เจ บี แอล ถือว่า ถือว่าสูสีอยู่นะ ไหนวะ มาแบบ Marshall ตู้ที่ทำ สี่จุดห้า นิ้วกี่บาท ตู้ไหนวะ ตู้ไหนวะ สี่จุดห้า นิ้ว อ๋อ มีคนโทรมา ตายแล้วเพื่อนโทรมา โอเค งั้นไลฟ์สดแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อนมันโทรมา โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกัน มีคนโทรเข้ามา แค่นี้นะครับ สวัสดี ปิดยังไงวะ เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดกันใหม่ ฮัลโหลครับ